แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่เมืองลูแซง
เฮ้ย
ลูซุง
เฮ้ย
Luzern
เฮ้ย
ลูซานถูกแล้ว
Luzern
อ้าว Luzern นี่ด้านข้างนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเดี๋ยวเราจะลงจากรถไปเดินกันนะครับรถเราตอนแรกเราปกติเราต้องจอดในห้างป่ะ
ก็จอดตามที่จอดรถในอาคาร
แต่ตอนนี้ เรามีข้างบนรถไอ้ที่สัมภาระก็เลยจอดไม่ได้เดี๋ยวต้องเดินไกลนิดนึงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเตรียมไปเที่ยวกันนะครับ Luzern
ถูกแล้ว
ถูกแล้วก็ถูกแล้วไง
อืม
ไป แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ถึงเมือง Luzern เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านหน้าก็ด้านหลังนี่จะเป็นวิวของเมืองนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะ ไปเดินชมเมืองนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารปิคนิคกันก่อนนะครับซึ่ง
อาหารสวิตเหรอคะ
อาหารสเวตนี่แหละครับผม <laughs> เราเป็นคนเตรียมมาเองนี่ดูนี่ นะครับผมนะครับก่อนนะครับเพราะว่ากองทัพเราต้องเดินด้วยท้องนะครับผมนี่จากไทยก็มีนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะจบแค่ไปทานอาหารกันนะครับผมแล้วภายในเมือง Luzern เนี่ย เราก็จะตามพ่อดินไปในคลิปต่อไปนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้มันคงจะอีกยาวไกลโอเคครับผม ไปตอนนี้ ไปฉี่ก่อนคุณแม่เขาอยากไปฉี่ ฉี่ครั้งละ50 บาทไป ไปเลยครับผมแบกของไปด้วยโอ้ everyone I need to take a pee where is the toilet <laughs> จะหาส้วมหน่อยห้องน้ำอยู่ไหนครับ ตอนนี้นาทีนี้เราต้องการห้องน้ำมาก โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ดูปวดจริง
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง มันจะไม่เป็น take a pee แล้วมันจะเป็น take a ปู โอ้ยไปหาห้องน้ำก่อน โอ้ยแล้วตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วเรามาเจอห้องน้ำแล้วไม่เสียเงินด้วยตรงนี้ฟรีนะครับผม toilet แล้วก็ที่จอดรถแถวนี้ก็ไม่เสียตังค์ด้วยนะครับเป็นสวนสาธารณะขับเข้ามาเปิด GPS ก็ได้หาก็ได้ครับมันมีอยู่นะครับผม เพราะว่ารถเราอะที่มามันไม่สามารถที่จะจอดรถ เข้าใต้อาคารได้นะครับแต่ว่าก็เดินไกลหน่อยก็เดี๋ยวเรามีเสบียงมาด้วยก็กินอาหารก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยไปตะลุยที่เมือง Luzern กันนะครับผม <sighs> เดี๋ยวรอโฟกังก่อนนะครับไปเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> อ้าวคณะทัวร์ไปไหนครับผม
เดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยเต็มหาดแน่นอนตอนนี้มันเช้าอยู่
ตอนนี้เราไปไหนกันเนี่ย
ไปกินข้าวค่ะ
ไปกินข้าวครับผม ข้าวแบบปิคนิคชาวยุโรปเขา เอาสรุปว่าเราจะไปตรงไหนกันครับ
ตรงนี้อะ
ตรงไหน เอาทางเดียวกัน ขอทางเดียวกัน
อะไรนี่ก็ได้
<laughs> เอาไป นี่เราจะไปทานข้าวปิคนิค แบบริมแม่น้ำอะไรครับ แม่น้ำอะไรครับ
อันนี้ทะเลสาบแล้วทะเลสาบ
ทะเลสาบอะไร
Luzern
ทะเลสาบ Luzern
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่เปล่า
เดี๋ยวไปเช็ค Google กัน
<laughs>
ใช่เขาใช้ชื่อนี้หรือเปล่าอ่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะนี่
ฮะ อะไรครับ
ปฏิกรรมกรรม
อันนี้มันท่อนหินแถวบ้านก็ <laughs> ยังทำไม่เสร็จ นี่ตรงนี้เขามีที่กิวด้วยใช่ไหมที่ย่าง ฟรีป่ะ ปกติแล้ว เตาเนี่ย
อ้าวระวังเดินนะ
ต้องไปดูป้าย ฟรีเปล่าวะ โอ้ยบรรยากาศสุดยอด นี่ถ้าเป็นตอนช่วง เที่ยงเที่ยงจะมีคนมาเยอะใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวคนจะมาอาบแดดเอาตรงไหนที่อาให้เลือกเลยอ่ะชอบ
นี่แหละค่ะ
เลือกเลยนี่ขอบขอบนี่เลย
ตรงไหนจะเนินเนินหน่อย
ขอบขอบนี่ขอบขอบแม่น้ำ
เนินเนินขอบๆก็ได้เพราะเผื่อระบบฟังกับแดเนียลจะได้นั่งเก้าอี้ได้เพราะเขานั่งพื้น
อ่ะ โอเค จัดไปจัดไป กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปตะลุยดูสวนกัน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอเค เดี๋ยวเราทานปิคนิคกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะ โอเค ดูอาหาร
ยังไม่หมด
ปิคนิคกับใคร
นี่นี่นี่เปิดเปิดพี่กบเปิด
<laughs> โอ้ my god
เปิดนี่ นี่
อาหารคนไทยที่ขาดไม่ได้
อะไรครับ
น้ำพริกนรก
น้ำพริกนรก
ผัดหมึก
ตัวผู้กับตัวเมียคือตัวผู้คือตัวที่สวยใช่ไหม
อ้าวเพื่อนมา กินข้าวด้วย
กินไม่เป็น
ทำไมเนี่ย
แต่ที่นี่กินข้าวไม่เป็น
กินข้าวเป็นไหมเนี่ย picnic box นะครับผม นี่อาหารที่เราห่อมานะครับผม ทุกคนก็ต่างมามองเราว่าเรากินอะไรกัน <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด
บอกสิ
อร่อยที่สุด
อยู่บ้านไม่กิน
อร่อยไหมอร่อยไหม
นี่
อร่อยมากได้กินหมูหยอง
นี่ บอกสิว่าอยู่บ้านไม่กินแล้ว
หมูฝอย
หมูหยองจากไหนหมูหยองจากไหน
หมูฝอยจากวันสุพรรณบุรี
สุพรรณ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
โอ้ย
อร่อยมาก
สุดยอดดู
ไม่ได้กินมา2 ปีครึ่ง
หอบมาจากเมืองไทย
ใช่
นะฮะ
รอดตมมาได้
โอ้โหสุดยอด และที่นี่นะครับผมคือทะเลสาบที่ Luzern นะครับ พักอยู่ที่เราเคยมา ไปว่ายน้ำกัน แล้วตอนนี้นะครับผมหลังจากที่เรามาถึงเมืองLuzern แล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการทานอาหารปิคนิคไปแล้ว เมื่อจาก EP ที่แล้วเนี่ยเราผ่านซูริกแล้วก็เที่ยวซูริกภายใน 5 นาทีนะครับผม ตอนนี้อิ่มแล้วร่างกายพร้อมเมื่อกี้ไปเล่นน้ำด้วย จากทะเลสาบข้างหลังเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้านในของเมืองLuzern กันนะครับผม Switzerland นะครับผมดูว่าด้านในเมืองเนี่ยมันจะมีบรรยากาศแบบไหนตามพ่อดินมานะครับผม Switzerland road trip พ่อดินพาเที่ยวครับ ไปหลังจากเราอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกันนะครับผม ไปเลย เอาของมาเก็บที่รถก่อน แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็กำลังเดินทางเข้าไปอยู่ในตัวเมืองของ Luzern นะครับผม เดี๋ยวไปดูความสวยงามกัน มีอะไรจะโชว์ไหมครับคุณน้ำ หาน้ำ
นี่ค่ะ
อะไรครับ
เป็น
วิ
เมือง Luzern
วของ Luzern วิวอะไรวะ
เมืองแล้วก็ทะเลสาบ เดี๋ยวเราจะต้องเดินจากฝั่งนี้นะคะ เราจะเดินผ่าน สถานีรถไฟหลักของเมือง แล้วก็จะเดินข้ามสะพาน แล้วไฮไลท์ของเราที่สบายก็คือจะเป็นสะพานไม้สวยๆจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวพาไปดู
โอ้โหไปอย่างนี้ต้องรีบไปดูเลย เอาแม่ชงไหวไหม
สู้ไม่สู้
สู้ไม่สู้
สู้
สู้สู้ แล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทะลุสวนนะครับผมไปในตัวเมือง ของ Luzern นะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินไปก็ใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าเราจอดรถไกลนิดนึงนะครับเพราะว่ามันฟรีเข้าใจแล้วฟรีโอเค ไปลุยกันต่อแต่ทุกจุดของที่นี่มันสุดยอดจริงครับผมชอบ ตอนนี้นะครับเราก็ เดินใกล้จะถึงแล้วแต่ว่าจริงแล้วทุกบรรยากาศของที่เมืองนี้เขา น่าอยู่น่ามาเที่ยว นะครับผม แต่ติดนิดเดียว รู้สึกว่าของมันจะแพงไปนิดนึง โอ้โหข้างหน้าเขามีอะไรก็ไม่รู้ด้วยเทศกาลอะไรไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยดีกว่า ไปไหมครับป้าทรง ข้างหน้าเขามีอะไรก็ไม่รู้ ไปดูกันดีกว่า ปอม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 เขามีอะไรกันครับผมเขาเป็นเทศกาลอะไรครับ
เป็น วงดุริยางค์ของโรงเรียนค่ะ
อ๋อ
โรงเรียนอารุมิไล
อลูมิไลท์ ต้องถามนี่ต้องถามผู้รู้น้ำอันนี้เขามีอะไรกันครับ
นี่เป็นคอนเสิร์ตค่ะ แต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเนื่องในวันอะไรกำลังหาข้อมูล
วันอลูมิไลท์
วันอลูมิไลท์ค่ะ
โอเคจัดไป ตอนนี้ไปถามเขามาแล้วเขาบอกว่าเป็น Music Fest เป็นเทศกาลดนตรีของเขา
Festival
ใช่ใช่ใช่ ต้องไปดูใกล้ๆอันเนี้ยนะ ทำกินที่บ้านได้
เดี๋ยวเราไปทำกินที่บ้านกันค่ะ
มันคืออะไรนะ
มันคือ raclette มันคือ ชีสแล้วก็ย่างย่างอะไรข้างบนก็จะกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปทำกินที่บ้าน
อ๋ออ่ะเนี่ย ให้แดเนียลทำ
ทำเองได้แล้วทำเองได้ เราซื้อชีสไปแล้วที่เหลือก็เตรียมง่ายๆไม่ยาก
โอเคโอเค โอ้ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงสะพานตรงนู้นกันนะครับผมเพราะว่านี่อ้าวทุกคนไปกันหมดแล้วโอ้เดี๋ยวขออนุญาตตาม คณะทัวร์ไปก่อน ไปเร็วไปเร็ว แล้วตรงนี้คืออะไรครับ
เป็นสถานีรถไฟหลัก Luzern หรือ Luzern Hauptbahnhof
อ๋อสถานีรถไฟหลักเฮ้ยแต่คนเยอะว่ะตรงเนี้ย คนจุกๆเลยอ่ะโอ้โหยังเยอะ มากินข้าวกันไหมร้านนี้
ตอนแรกก็ว่าจะพามากินร้านนี้นะ แต่พอเขาไปถามแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รับแบบไอ้โปรแกรมคนละครึ่งอ่ะ
อ้าว
อืม
นึกว่ามีคนละครึ่ง
ใช่ก็เลยเออไม่เอาดีก้ว่า
โอ ยเดี๋ยวไปถามลุงข้างบ้านก่อน
ใช่
<laughs> ทำไมไม่มีวะเนี่ย ต่อไปเราไปที่ไหนกันครับคุณแม่
สะพาน
สะพานอะไรครับ
อะไรไม่รู้
สะพานเซิงเจิ้น <laughs> ไม่ใช่ สะพานที่ Luzern เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยแต่ว่าเราต้องไปใช้วิธีการข้ามแบบมีมารยาทอย่างเขาครับเราจะวิ่งแถวบ้านเราไม่ได้ เอาไปวิ่ง วิ่งใหญ่แล้ว
ตามไปแล้วค่ะ
ตามแล้วแล้วแล้ว
เดินกันเลย
<laughs> นี่เราข้ามอย่างมีวัฒนธรรมนะครับผม อ่ะเตรียมตัวไปต่อ เป็นคณะทัวร์เลยอ่ะ